สวัสดีครับ อยู่กับพีทในไปไหนก่อน วันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปทำงานนะครับที่ JKN Empire นะครับไปจัดรายการคุยซีดค่ะ18 วันนี้พี่จัดกับกีนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันเลยว่าทำอะไรบ้าง ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึง JKN กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน ทำงานกัน หน้ามืดหน้ามืด อุ้ย อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวคล้ายกันอยู่
ใช่ไหมเราแต่งตัวสับสีกัน
เออเราใส่ข้างในสีดำข้างนอกสีขาว
ก็ทำงานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนบาย